PiYa SiRi Merit ครับผมเป็นผลงานหัวลากซิ่งอยู่สมุทรสาครครับผมกระทุ่มแบนอ้อมน้อยครับผม แรงบันดาลใจก็อยู่เป็นอุบัติเหตุ พิการมาใน 4 ปีครับผมในชุดเริ่มปีแรกก็นอนติดเตียงอยู่ก็คิดว่าพิการแล้วเราจะไปยังไงนั่งรถเข็นจะไปยังไงผมก็เลยคิดสร้างหัวลากชุดนี้มาเพื่อการ ไป ออกตามบ้านไม่นอนติดเตียงครับผมก็ได้หัวลากชุดนี้มาใช้เองทำเองใช้เองครับผมก็ คิดไปก็ในราคามันสูงกับการใช้งานของคนพิการก็คิดทำแบ่งปันกับราคาเบาๆครับผมราคาก็ไม่เกิน 15,000 แต่นำเข้าก็อยู่ประมาณ 2-3 หมื่นขึ้นไปก็ในชุดนี้กับคนพิการมนุษย์ล้อก่อนอุบัติเหตุผมก็ไปทำงานก็รับจ็อบงานพวก ติดตั้ง control เดินไฟครับผมก็เกิดอุบัติเหตุมาพลิกชีวิตไป ครับผมคนดีๆกับต้องมาพิการก็ต้องหาอะไรที่มันตอบโจทย์กับงานนะครับผมกับการใช้งานกับเพื่อให้เราไปได้คล่องตัว มันก็เดินทางสะดวกมากขึ้นครับผมคล่องตัวมากขึ้นเราไปตลาดได้ไปหาเพื่อนได้ไปบ้านอื่นได้ครับผมไปมันข้ามหมู่บ้านได้ครับตัวนี้มันใช้คล่องตัวกว่ากันครับผมกับการไปกับ อยู่ติดเตียงอยู่ติดบ้านพอเราออกนอกบ้านเราได้เราไปโน่นไปนี่ได้มีตัวนี้ก็ไปสะดวกมันไปเที่ยว ไปตลาดไปหาเพื่อนมันคล่องตัวครับพกพาสะดวกขึ้นรถขึ้นอะไรได้ครับผมตัวนี้ติดท้ายรถเก๋งไปได้ยกน้ำหนักก็ คันนี้ก็สเปคก็อยู่ที่ มอเตอร์ก็อยู่ที่ 10 นิ้วครับผม36 โวลต์ 350 วัตต์แบตเตอรี่ก็ 10 แอมป์การชาร์จก็อยู่ 3 ชั่วโมงก็เต็มแล้วครับก็วิ่งได้มาตรฐานของแบตเตอรี่ก็ 20 ถึง 30 โลครับผมก็วิ่งไกลได้ครับผมไปได้ก็มีเดินหน้าถอยหลังมาตรฐานของรถครับผมมีไฟเลี้ยวมีไฟมีแต่ สายมอเตอร์ก็ความเร็ว 3 speed มีครับ มีให้1 2 3 เกียร์1 2 3ครับผม เริ่มแรกก็เป็นชุด หัวลากขับหน้าครับผม แล้วก็จะมาพัฒนาเป็นชุดโรบอคอปด้านหลังตัวนี้ก็จะเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาอีกครับผมว่าอุปกรณ์เสริมของเราดัดแปลงการดีไซน์หรืออะไรก็จะให้มันตอบโจทย์กับ การใช้งานหลากหลายของพวกชุดรถวีลแชร์นะครับผมก็ตัวนี้ก็จะเป็นการขับหลัง ด้านหลังครับผมก็ตอบโจทย์กันยังไงก็ตัวด้านหลังนี่ก็จะสะดวกในเรื่องไม่ต้องถอดครับผมก็ ขึ้นลิฟต์เข้าห้องน้ำนั่งโต๊ะกินข้าวก็เราก็จะไม่ต้องถอดเหมือนกับตัวหัวลากถ้าเป็นหัวลากเราก็ต้องถอดแต่ถ้าตัวนี้คือจะติดกับตัวเราติดกับด้านหลังไว้เลยครับผมก็ไม่ต้องถอดความสะดวกของมันก็แตกต่างกันครับผมก็เลือกใช้ได้ครับผม ก็กับการสอช่างชุมชนก็โครงการที่สนับสนุนงานช่างทั่วประเทศครับผมก็ขอบคุณตอบโจทย์กับการพัฒนาอาชีพครับผม ก็มีความประทับใจพิเศษก็วัดตัวเองว่าสามารถทำ ตอบโจทย์กับการใช้งานแล้วก็ ตอบโจทย์ว่าเรามีความสามารถครับผมก็ได้วัดตัวนี้มากับปีที่เข้า ประกวดช่างชุมชนนะครับตอนแรกรู้ผลประกวดก็ดีใจคิดจะโอ้เราก็เป็นสุดยอดช่างชุมชนสุดยอดการประดิษฐ์เหมือนกันเปรียบเทียบกับหลายๆจังหวัดเขาก็สุดยอดเหมือนกันเราก็สุดยอดเหมือนกันครับก็เป็นแรงบันดาลใจกับผู้พิการครับผมก็เราถ้าเราคิดจะทำอะไร ทำจริงมันก็ต้องสำเร็จครับผมให้กำลังใจกับทุกๆคนครับผมที่ผู้พิการจะสร้างจะอะไรก็ไม่มีงานทำเราก็ต้องหาตอบโจทย์ตัวเองให้ทำให้ได้ครับก็หลากหลายทุกคนก็สู้ชีวิตกันครับผมก็ให้กำลังใจทุกคนครับสู้ๆครับผม